ไปกันก็แก กีวี เราไปกินของหวานกับแป้ง เย้ ปลา ผลไม้ของแป้ง
หยิบเขียวๆขึ้นมาดิ หยิบขึ้นมา
กินอันนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะคะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง ผลไม้อบแห้งก็จะมีกล้วย แครอท ผัก ขนุน มันม่วง
ยกขึ้นมาสิ
นี่มันม่วงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกล้วยแห้งนะคะ กินแล้วค่ะ รสชาติยังอยู่ครบ ต่อไปแครอทนะคะ
ต่อไปแครอท
เยอะค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
เอาชิมนี่แหละ อ๋อกล้วย
ผักกล้วย
บานาน่า
บานาน่า
ต่อไปมันม่วงค่ะ นะคะ
น้องเกรซรสชาติเป็นยังไง
ผมก็กินกล้วย อร่อยมากเลยค่ะ มะม่วงจ้า
รสชาติเป็นยังไง
ปากมันอร่อยมากค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
เยี่ยม
ใครชอบ็
ก ไก่
กดแชร์
ก็แก่ ก็เจ๊เจ๊กีวี ด้วยให้กา เราได้ไปก่อนบ๊ายบาย